ค่ะ ลินพามาสำรวจเด้อ โอ้ย ฝนแหมพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้เนี่ย เอา ที่จะออกไปใกล้ๆ นี่ น้ำก็ท่วมนี่ ศาลาจะทำยังไงเนี่ย ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ค่ะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน น้ำนี่ก็ไหล โอ้ย ไคแน่เด้อ ลินให้เพิ่นมาตัดหญ้าเมื่อก่อนนั่น น้ำท่วมค่ะ บ่แม่นปลาบืนออกจากสระแล้วบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ ปลาบืนออกจากสระแท้แน่นอน โอ้ เอา กบว่างใดนี่ ว่าสิเอาให้ปลากิน นี่ ลินซื้อบักฮุ่งมาจากอันโลตัส เบิ่งดูเนี่ย เพิ่นเอาอันขยางอันนี้ไว้ค่ะ เรียกอะไรอ่ะ ไว้ปิดบ่ให้หญ้ามันขึ้นน่ะนะ หญ้ามันตาย โอ้ย พี่น้อง บักฮุ่งเตี้ยลิน เสียงอีหยัง โอ้ย ล้น ล้นแล้วเด้เนี่ย ล้นอีหลีเด้นี่ ล้นสระล้นบ่ออีหลีเด้นี่ นี่อะไร โอ้ย ตก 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 ตกทั้งวันทั้งคืนค่ะพี่น้อง นี่ล้นอีหลี เฮ็ดจั่งใดบัดทีเนี่ย เอา ลินสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ผัวก็บ่อยู่ เอา แบบใดจั่งใด แบบใดคือเป็นจั่งซี้นี่ เอา บ่แม่นปลาบืนออกเบิดแล้วบ่ ฮะ บ่แม่นปลาบืนออกเบิดแล้วบ่ พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ พุ้น แผงโซลาร์เซลล์เสี่ยปุ๊ลาวก็บ่ซ่อมเด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่พุ้นละ ลินเอาอันพิงไว้ เอาขึ้นพิงไว้นี่ อันนี้มันล้มมั้ง ลินพิงไว้นี่ มันมีอันนึงที่มันแตกอะ ยังบ่ได้ซ่อมได้แซมเลย บ่ได้ฮอดหน้าฮ้อน ลาวบ่เฮ็ดให้ลินเด้ โอ้ อันนี้มันแตกแต่มีพายุพุ้นค่ะ นี่พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ไคแน่แต่มันแปนน่ะนะ ให้เพิ่นมาตัดหญ้าออก ผู้ใดเอาบัวมาปลูกอะนี่ ล้น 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 ถ่ายรูปไปให้เสี่ยปุ๊เบิ่งดูนี่ โทรไปก็สงสัยเพิ่นพากันสังสรรค์เฮฮาหลายค่ะพี่น้องเอ้ย 9 โมงก็ยังบ่ทันอั่นตื่นอยู่ นี่ลาวบอกว่าเดี๋ยวให้ยังต๊อกอั่นมาเปิดท่อน้ำให้ว่าซั่นว่า วันนี้ยังต๊อกก็เข้ามาอยู่เด้ค่ะ ลินน่ะ อั่นให้ลาวกลับบ้านน่ะนะ ลินอยู่ผู้เดียวเนาะ ลินอยู่ผู้เดียว ลินก็บ่มักให้อั่นผู้ชายมาอยู่ในบ้านเด้ ลินก็เลยบอกลาวว่า กลับไปโลด เสี่ยปุ๊บ่อยู่ดอก เสี่ยปุ๊มาลาวสิโทรหาเจ้านะคะ มันก็บ่สะดวกนะคะ เราก็เป็นผู้หญิงอะนะ ลินบอกเสี่ยปุ๊ตลอดล่ะ เวลาไปไสเอายังต๊อกไปนำ ถ้าบ่เอาก็คือไปส่งลาวกลับบ้าน บ่ต้องให้ลาวมาอยู่นี่อะนะคะ โอ้ย ตกคักตกแน่พี่น้อง